โอ้ ขยะเยอะจังเลย โรงเรียนเรา เรามาทำอะไรดี ๆ ให้กับโรงเรียนเรากันเถอะ
ได้เลย
งั้นเราไปชวนเพื่อน ๆ มาช่วยทำความสะอาดโรงเรียนเราดีกว่า
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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  มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส
การทำงานในด้านจิตอาสาของพวกเรานั้นเป็นแรงจูงใจและเป็นตัวอย่างที่ดีต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในชุมชน การที่เราเห็นรอยยิ้มจากการทำความดี ทำให้พวกเรามีความสุขและเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดพลังที่จะทำความดีต่อไป พวกเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ระดับปฐมวัย ที่มีคุณครูเป็นทั้งพ่อแม่ที่คอยแนะนำ อบรมสั่งสอนพวกเราตลอดมา ให้พวกเราเป็นคนดีของสังคม พวกเราเป็นเด็กชนบทที่เติบโตมาท่ามกลางครอบครัวที่มีใจรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ รักศิลปวัฒนธรรมในท้องถิ่น จึงทำให้ชุมชนของเราเต็มไปด้วยความสุข จากการเสียสละจากจิตอาสาของคนรุ่นต่อรุ่น จากจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่พวกเราร่วมกันทำความดี จิตอาสาเริ่มจากโรงเรียนเพื่อนำไปสู่กิจกรรมที่ดีสู่สังคม และประเทศชาติในอนาคตต่อไป